มาเราจะมาดูกันครับว่าทำไมเขาถึงต้องมาเป็น
ใช่
XL ชิปเสียง
ผม
2 ตัวนี้เนี่ยมันใช้ตัวเดียวกันกับตัว Helix ตัวใหญ่เลย
ครับผม
เห็นไหม ปุ่ม volume ตัวนี้สามารถที่จะกด เก็บเข้าไปได้
กดเก็บ
Music Arms.
สวัสดีจ้าพบกันแล้วกับผมเจ
สวัสดีครับ
Musicarms นะจ๊ะ
ครับก้าว Musicarms ครับ
ครับผมแม่ไม่ค่อยได้เจอกันเลยสวัสดีจับมือ
สวัสดีครับพี่ <laughs> ครับ
จับมือทำไมวะ เอ้ยวันนี้ผมกับก้าวมาพร้อมกับเอฟเฟกต์ นี่หน้าตาเหมือนก้อนแต่ไม่ใช่ก้อนอันนี้เป็นเอฟเฟกต์
ใช่ไม่ใช่ก้อนฮะ
multi ครับก็คือ
มันเป็น multi R ของค่าย Line6 ครับผมใช่ซึ่งเป็นรุ่น Stomp แต่อันนี้เรามาดูรุ่นใหม่ฮะเป็น Stomp XL ครับผม
ความต่างจะเห็นได้ชัดเอาหน้าตาก่อนหน้าตาเนี่ยมันน่าจะดูคล้ายกันนิดนึงอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของฟุตตัวเหยียบ
ใช่
ตัวนี้มันจะมี3แต่ตัวนี้จะมี 8นะจ๊ะดูนี่ตัวนี้จะมี8ซึ่งเยอะกว่าแต่ว่าความสูงของเขาเท่ากัน
ใช่มีสาม ครับผม
ใช่ไหมความสูงของเขาเท่ากันซึ่งมันก็ทำให้แบบว่าเวลาใส่เคสใส่อะไรเนี่ย มันง่าย
มันจะได้แบบไม่ต้องกะยากอะไรอย่างนี้ครับผม
ใช่นะจ๊ะต่อมาก็คือเรื่องของ preset ถ้าเป็นตัว
ครับผม
Stomp ตัวนี้จะเป็น126
ใช่เป็น126 preset ฮะ
ครับผมแต่ถ้าของผมเนี่ยตัวนี้เนี่ย XL จะเป็น
128 มากกว่า
128 จะเพิ่มมาอีก2แล้วก็อีกอย่างนึงน่าสนใจครับก็คือเรื่องของSnapshot
ใช่ครับผม อันนี้ Snapshot ตัวเดิมเล็กจะเป็น3นะฮะแต่ตัวที่พี่เจนถือตัวใหม่ XL นี้จะมี4 Snapshot ครับผมซึ่งจะมากกว่า1
ครับผม
Snapshot ครับผม
ครับผมส่วนเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยข้างหลังเนี่ยถึงแม้มันจะดูเยอะนะแต่ว่าตัวนู้นเท่ากัน
เท่ากันนะอันนี้มันจะมีแอบอยู่ข้าง
คือรูต่อเหมือนกันเดะแต่แตกต่างกันอยู่จุดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับจุดนี้เลย
เหมือนกันครับผม
เห็นไหม
อ่า
ปุ่ม volume ตัวนี้สามารถที่จะกด เก็บเข้าไปได้
กดเก็บกันโดนกันหัก
กันหัก ดีดออกมาปุ๊บหมุนได้หมุนปุ๊บ
อืม
กดปิด
หมุนได้ไหมพี่
หมุนได้ดิ แต่ว่าถอดออกไม่ได้นะเดี๋ยวพัง
<laughs> อ๋อครับผม
เรื่องของชิปเสียงครับ
ครับผม
ชิปเสียง2ตัวนี้เนี่ยมันใช้ตัวเดียวกันกับตัว Helix ตัวใหญ่เลย
อืมครับผม
ซึ่งความสำคัญของชิปเสียงเนี่ยมันจะเป็นเหมือน เนื้อสมองเลยพูดง่ายๆ
มันเป็นแบบตัวแบบคอยแบบสั่งเสียงอะไรอย่างที่มันออกมาขับเสียงออกมา
ใช่ใช่เหมือนกับว่ามีเราไปโคลนนิ่งอยู่กับอีกตัวหนึ่งที่มีคนหน้าตาเหมือนเราแต่เตี้ยกว่า
อ่าอ่าใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่เสียงแม่งสึกเหมือนกูเลย <laughs> เหมือนกันฟันฟงฟันหลอเหมือนกัน
ใช่ทุกอย่างเหมือนกันเสียงอะไรเหมือนกัน <laughs>
นี่คือประมาณนี้ครับสำหรับตัว Stomp XL ที่มีความแตกต่างและพัฒนามาจากตัว
L
Stomp ตัวนี้นะจ๊ะทีนี้เนี่ยมันก็จะเกิดคำถามเกิดขึ้นครับว่าเอ้ยหน้าตามันก็เหมือนคล้ายมันก็คล้ายกันและมีความแตกต่างกันเรื่องแค่ปุ่มเนี่ยนะ
ซ้อม อืม ปุ่มเพิ่มมา
ทำไมมันถึงแบบราคาถึงมากขึ้นแล้วทำไมมัน
อืม อืม
จะมีข้อดีต่างกันตรงไหนวะถูกปะมาเราจะมาดูกันครับว่าทำไมเขาถึงต้องมาเป็น
ใช่
XL
ใช่ครับผม
ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร ต่อไปเรามาพูดถึง footswitch กันบ้าง
ครับผม
footswitch ตัวนี้เป็นยังไง
ตัวนี้ก็จะมี3 footswitch นะฮะแล้วก็สามารถ snapshot ในตาม preset ได้ครับผม
อ่าฮะ
ครับแต่คราวนี้มันก็จะมีข้อแตกต่างจากไอตัวนี้ฮะเพราะว่าตัวนี้เราจะเห็นหน้าตามันจะมีปุ่มเยอะกว่ามากฮะเลยขึ้นชื่อว่า XL โดยไอตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็น adjust นะฮะแบบในการที่เราจะเพิ่ม stomp เสียง stomp เข้ามาสมมติว่า preset แรก snap แรกฮะเรามีเสียง เป็นเสียงเปิดตู้แตกตู้เงี้ยแต่เราอยากจะมี delay เข้ามาใน snap นั้นเราก็สามารถ adjust ได้ครับผมโดยตัวนี้สามารถทำได้ครับผม
เหมือนประมาณว่า ใน snapshot ของเราอันนั้นเนี่ย preset นั้นเนี่ยเราเปิดเสียง delay chorus
อ่า ใช่
reverb เปิดทุกอย่างเลยแต่เราอยากจะเอาออกสักอันนึง
อืม
ในณวินาทีนั้นน่ะสามารถทำได้โดยใช้ตัว่นี้ที่มีปุ่มมากขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าช่วยในเรื่องตรงนี้แหละ
ใช ใช่ครับผมใช่
ต่อไปมาพูดถึงเรื่องขนาดกันบ้างดีกว่า
ครับ ครับพี่
ขนาดบอกเลยว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ครับผม
สำคัญไหมขนาดเนี่ย
สำคัญนะถ้าเกิดไปเล่นร้านแบกหนักๆก็ไม่ไหวครับผมใช่
ใช่ถูกต้องแล้วคือทีนี้เนี่ยเคสเนี่ยมันก็จะมีความสูงที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วมันจะสูงไม่มากอยู่แล้ว
อ่าใช่ ใช่ครับ
บ้าใครจะซื้อ
เออ
กล่องสูงขนาดนี้จะบ้าเหรอ
<laughs> มันจะนิดๆหน่อยๆอยู่แล้วสำหรับเคส
ใช่ซึ่งบางคนอาจจะซื้อตัวนี้ไปแล้ว
อ่าครับ
แล้วใส่ในเคสเอฟเฟกอยู่แล้วแต่ว่าอยากเปลี่ยนตัวใหม่
อืม จะเปลี่ยนตัวใหม่อืม
เราซื้อตัวนี้ไปเราจะสามารถใส่ได้เหมือนเดิมครับมันจะเพิ่มแค่ความกว้าง่แต่มันไม่เพิ่มความสูงมาเรื่องของตรงนี้ด้วยตรงนี้ตรง
ใช
volume ตรงนี้ที่ผมบอกตอนแรกว่ามันสามารถกดปิดได้เนี่ย
อืม
คือมันจะดีตรงที่ว่าไอ้ปุ่มพวกนี้เวลาที่ใช้แจ็คหัวงอ
อ่าใช่ครับผม
หรือว่าการเรื่องของการหักอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้นี่มันคือเป็นตรงเนี้ยผมบอกเลยนะว่าจุดเล็กๆจุดแค่นี้แต่ผมมีความรู้สึกว่าเขาใส่ใจและแม่งดีมากๆจากการ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม
snapshot กันบ้างข้อดีของมันเลยอย่างแรกที่ผมจะแนะนำเลยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนเสียงที่ไม่สะดุด
ครับพี่เจน อืม
เล่นดนตรีกลางคืนเคยเจอปัญหานี้ไหม
เคยครับถ้าเกิดเป็นเอฟเฟกต์สมัยก่อนว่าเราจะเปลี่ยนเสียงเนี่ยมันก็จะมีกระตุกไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเป็น multi อะสมัยก่อนจะเป็นแบบเหมือนเป็นข้าม preset เป็น preset ไปก็ แบบเป็น preset ใหม่ไปเลยมันจะทำให้แบบมันการโหลดข้อมูลมันกระตุกนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับผมซึ่งมันก็จะไป โยงถึงเรื่องแรกที่ผมพูดไปตอนแรกว่าตัวนี้มีความแตกต่างจากตัว
อ่า
Stomp เนี่ยก็คือตัว XL เนี่ยสามารถที่จะ Snapshot ได้4
ใช่ Snapshot ที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับอย่างที่พี่เจนบอกไปตอนแรกฮะก็คือมันจะเปลี่ยนเสียงไม่กระตุกแล้วก็จะทำให้เราสามารถควบคุม preset นั้นได้ก็อย่างสมมติว่าการที่เรามี Snapshot เพิ่มขึ้นมาครับสมมติว่าเราอยากจะ control เสียงแตกตัวเนี้ยเรามี preset นั้นมีเสียงแตก2ก้อนเราอยากจะปิดเสียงแตก2ก้อนเนี่ยเราก็กด ใน Snapshot นั้นตึ๊บมันก็สามารถควบคุมได้ไปเลยใน2ก้อนโดยถ้าเกิด เป็นสมัยก่อนหรืออะไรเงี้ยจะเล่นก้อนจะปิด2ก้อนก็ต้องแบบใช้ขาเหยียบ2จึ๊กจึ๊กมันจะลำบากแต่ตัวเนี้ยมันมี
ใช่
Snapshot มากกว่ามันก็เลยสะดวกต่อการควบคุมตรงนี้ครับผม
ประมาณอย่างนี้
<laughs> ใช่ครับ
หลังจากที่เราอธิบาย Snapshot ไปเราไปดูกันดีกว่าว่า
ครับพี่เจน
Snapshot ที่เราเซตไว้เป็นยังไง
ครับผม
ที่เราเล่นเมื่อกี้เราไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์แบบโอ๊ยแม่งมีตัวเดียวสองไม่ใช่เราใส่บานเล่ยแต่ว่าเราใช้การ
ใช ใช่
snapshot ซึ่งเราเพื่อนๆจะเห็นว่าการกระตุกของเสียงไม่มี
อ่า ใช่มันจะเนียนมาก
จะมีแค่การเปลี่ยนแปลงคือจาก clean ไปแตกแค่นั้น
อืม
มันจะประมาณนี้นี่คือข้อดีของ snapshot
ใช่ครับพี่เจน
นะจ๊ะมาผ่านไปสำหรับ snapshot มาถึงเรื่อง preset กันบ้าง preset เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันมากกว่าตัว Stomp ธรรมดาอยู่ 2ซึ่ง
อ่า สองใช่ครับผม
HX Stomp เนี่ยข้อดีของมันคือการวาง chain ครับ
อืม
chain คืออะไร
chain มันก็จะเป็นเหมือนเป็นแผนผังนะเหมือนเป็นแผนผังว่าใน1 preset ของเราเนี่ยมันจะมีอะไรไปบ้างซึ่งการวาง chain นะฮะตัวนี้มันอิสระมากครับผมซึ่งเราจะสามารถวางเป็นแบบยังไงก็ได้ตามใจเราครับจะเอา delay ไปหลัง amp หรือหน้า amp หรือเสียงแตกไประยงระยางอะไรได้หมดเลยครับผมอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของตัวนี้
ครับผม คือการที่เราสามารถวาง chain อิสระเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นการไม่ปิดกั้นจินตนาการของเรา
อืมอืมใช่ใช่
บางทีเราอาจจะต้องการ เสียงที่ delay เนี่ยก่อนเสียงแตก
อืม
เราต้องการแบบนั้น amp 1ตัว cab 1ตัวไม่พอ
อืม
เราต้องการ cab 2ตัวเราทำได้
ใช่ครับพี่
อย่างบางคนเขาอาจจะ set delay แบบ2แบบ
อืม
มีคนละ time กันเพื่อให้มันได้แบบว่ากระดุ้งกระนิ้งกระดุ้งกระนิ้งกันไป
ใช่ครับ มันกระนุ้งกระนิ้งฟุ้งฟิ้ง
นั่นแหละอันนี้คือนี่คือข้อดีของ chain อิสระครับเพื่อนๆจะไม่ถูกปิดกั้นในจินตนาการของเพื่อนๆแน่น่อนแต่ว่าความแตกต่างของตัว
<laughs> ใช่ครับ ใช
Stomp 2ตัวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
Stomp ธรรมดากับ Stomp XL เนี่ยมันจะแตกต่างกับ
กับ XL
Helix ครับตรงที่ Helix เนี่ยมันมีหลายเส้น
ใช่มันสามารถไปได้เยอะ
chain ของเขามีหลายเส้นมันจะอิสระมากกว่านั้นไปอีก
ใช่
แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยมันมีเส้นเดียวซึ่งผมบอกเลยว่ามันเพียงพอครับมันเพียงพอจริงๆและทีนี้เนี่ยผมอ่ะจะ เซตสัก 3-4 เสียงแล้วกันเพื่อให้เพื่อนๆลองมาดูกันว่าเฮ้ยเราเซตแล้วมันออกมาเป็นประมาณไหนเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าครับ
อ่า ครับผม
หลังจากที่เราได้ลองเล่นกันไปคือทั้ง3
อืม
preset เนี้ยเราก็จะใช้ปรับแต่งแบบว่าใช้ amp คนละตัวมั่งอะไรมั่งก็ตาม
ใช่
character ของกีตาร์หรือว่า character ของตัวเอฟเฟกที่เราเลือกใช้ยังไงมั่งก้าวเล่นรู้สึกไงมั่ง
ก็เสียงค่อนข้างจะดีมากครับผมดีมากโดยเฉพาะพวกภาคที่เป็นพวก modulation แล้วก็ delay ส่วนตัวผมชอบภาคของเสียงแตกครับผม
ครับผมคือโมดูลเนี่ยสำคัญสำหรับเอฟเฟกต์ multi มากๆครับเพราะว่า โมดูลเนี่ย มันสร้างมิติ สร้างบรรยากาศทำได้ทุกอย่างแต่ถ้าโมดูลคุณไม่มีความสมจริง
อืม
หรือไม่มีเนื้อไม่มีหนังเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือน หลอก
ใช่มันจะดูปลอมๆมันดูแบบประมาณนั้นครับ <chuckles>
ปลอมๆใช่ ครับผมแต่ด้วยความที่มันเป็นชิปเดียวกันกับตัว Helix ตัวใหญ่
ไอตัวใหญ่อืม
มันเลยทำให้มันออกมาได้ดีทีนี้หลังจากที่เราลอง preset ไปเสียงมันดีแต่
ใช่
ผมบอกก่อนว่าเอฟเฟกต์ multi มันเหมือนเป็นดาบสองคม
ครับพี่
คือดาบสองคมไม่ใช่ไม่ดีถ้าคุณใช้ดาบสองคมได้คุณจะเป็นใครโซโล
ใช่สามดาบ
สามดาบด้วยเห็นป่ะสามคมมันยังรอดมาได้ทุกวันนี้ถูกป่ะแต่นี้เนี่ยดาบสองคมที่ผมว่าเนี่ยมันหมายความว่าเพื่อนๆบางทีเอาไป
<laughs>
และเซตทำไมมันบี้จังวะ
อืม
ทำไมมันไม่เสียงมันไม่ดีเหมือนเขาเลยวะทำไมมันเป็นอะไรยังไงอะไร
มันยังไง
มันมีเหตุผลของมันอยู่ บางคนก็อาจจะรู้แล้วแต่ผมบอกสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันครับ
อืม
สำหรับเอฟเฟกต์ multi เนี่ยที่มีหัวแอม
ที่มีจำลองหัวแอมหรืออะไรต่างๆ
หรือจำลอง cabinet เนี่ยนะ
ใช่
เวลาที่คุณจำลองสมมุติว่าคุณจำลองไปแล้วเหมือนคุณมีน้ำส้มอยู่ในมือแล้วคุณอยากจะไปใส่น้ำส้มอยู่ในน้ำเขียวอ่ะคุณจะไม่สามารถได้กลิ่นน้ำส้มอีกเลยครับ
อืม อืม ใช
มันจะบี้
่ ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปใส่ในแก้วเปล่า ก็สามารถจะกินน้ำส้มได้เหมือนเดิม
อ่าก็จะเป็นรสชาติน้ำส้มอยู่อืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นน่ะตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับ send return
มันสามารถสองตัวนี้ก็ด้วยนะฮะมันสามารถถ้าเกิดเราเจอตู้เนี่ยเราสามารถ send return เอาเสียงที่เราตั้ง preset ไว้เนี่ย ใช้งานจริงได้เลยถ้าเกิดเราไม่ต่อ send return ไม่ต่อ input ตรงเนี่ยมันจะเกิดอย่างที่พี่เจนว่าเป็นการหัวชนหัวหรือเอาแบบเสียงมันก็จะตีกันจะทำให้เสียงมันแบบผิดเพี้ยนจากที่เราแต่งไปหรือตั้งไปครับผม
นั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวมันจะเพิ่มกันทำไมผมแบบบี้
อ่าโทษไม่ดีอะไรอย่างงี้
จะไม่บี้ได้ไง
<laughs>
แล้วมันมีอีกแบบมันมีอีกคำถามหนึ่ง
อืม
พี่แล้วถ้าเกิดว่าตู้ผมไม่มี send return อ่ะ
มันเล่นยังไงต่อไงดี
ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนๆลองปิด amp ปิดทุกอย่างก่อนครับแล้วใช้แล้วต่อตรงไปแล้วเพื่อนๆลอง set sound ที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆชอบก่อนว่ามันจะออกมาได้ดีประมาณไหนดีกว่า
<laughs> อืม อืม ก็เป็นการใช้หัวจากแอมที่เรามีใช่ตัวนี้ก็เหมือนเราใช้พวกภาคเสียงแตกอะไรที่เราจะเอามาเพิ่มเอามาแต่งอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองครับผม
ใช่ ต้องแต่ถ้าเกิดว่าไม่มี amp เนี่ยบางทีเนี่ย
อืม
คุณอาจจะใช้เป็นลำโพงมอนิเตอร์ก็ได้แต่ผมมองว่ามอนิเตอร์เนี่ยพอมีลำโพงมอนิเตอร์ปุ๊บเนี่ยมันคุณจะไปสู่เรื่องของการ
อืมใช่ใช่
เขาเรียก record
เป็นการอัดเสียงอะไรพวกนี้แล้ว
อัดเสียง ใช่พอคุณใช้อัดเสียงเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถที่จะต่อธรรมดาได้เลยโดยใช้
ใช
amp ตัวนี้อย่างเมื่อก่อนเราทำเพลงกันเนี่ยเราอาจจะต้องใช้
่
plug-in ข้างนอกในการเอากีตาร์
อืม
Rig 5มั่ง
ใช่กีตาร์ Rig 5ใช่
โคตรฮิตเลยตัวนี้หรือว่า AmpliTube
<laughs> AmpliTube ครับ
ซึ่งเสียงเขาก็ดีครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันได้เนื้อแน่นอนแน่นอนซึ่งแล้วเราไม่มันใช้ไม่ยุ่งยากที่ต้องไปเข้าแอปก่อนนู่นนี่นั่นคุณก็เซตจากในนี้ไปเลยซึ่งมันง่าย
อืม ใช่ มันง่ายครับผม
และอีกหนึ่งความพิเศษของมันครับคือมันสามารถที่จะเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้โดยสาย USB
ใช่ครับพี่
เชื่อมต่อกับแอป
HX Edit ครับผม
ในคอมพิวเตอร์หรือไหนก็ได้นะครับผมซึ่งมันดียังไงคือตัวนี้หน้าจอมันเล็ก
ใช่ครับ
มันข้อเสียของมันหลักๆเลยที่ต้องยอมรับเลยว่าหน้าจอเล็กมันอาจจะปรับยากนิดนึงไม่ปุ่มมันน้อย
อืม
บางปุ่มแบบโอ้โหบางปุ่มบานหมดแต่เนี้ยปุ่มน้อย
<laughs>
ถ้าปรับในคอมอาจจะง่ายและดีกว่าแต่
อืมเห็นภาพเลยมันจะเห็นภาพ
มันก็ไม่มันไม่ได้บอกว่ามันจะดีกว่าหรอกแต่มันอาจจะสะดวกขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันสามารถจะอัพเฟิร์มแวร์ได้
อืม อ่าใช่ครับ
อัพนู่นอัพนี่โหลดอะไรมาเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่ง
อืม
ในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอย่างแบบว่ามีโพสต์นู้นโพสต์นี้
อืม
เราก็จะมาดูกันว่าเอ้ยมีใครมาแจก preset ไหมอะไรไหม
เป็นเหมือนเป็น community
อารมณ์นั้นก็เป็นเหมือนสังคมของ
ใช่ของ Helix
ชาว Helix กับพูดง่ายๆประมาณนี้
ของชาว Helix ครับผม
นี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆของตัว
อืม Line6
Stomp XL กับ Stomp ธรรมดาคือจริงๆมันก็ไม่คร่าวนะผมว่ามันก็ลึกอยู่นะ
ใช่ มันก็เยอะเยอะมากพี่
ไปลองดูกันครับนะเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะ ขึ้น insert ให้ดูว่าการทำงานในโปรแกรมอะไรนะ
SX Edit อืม
<laughs> ว่ามันใช้งานง่ายยังไงอุ้ยผมบอกเลยว่าใช้งานง่ายจริงๆนะจ๊ะโอเคประมาณนี้สำหรับผมกับก้าวที่ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าผมจะไปลองเล่นในคอมดูมั่ง
<laughs> อืม ครับ ลองไปต่อเล่นดูพี่ <laughs> สวัสดีครับ
นะจ๊ะ จ้ะแล้ววันนี้ก็สวัสดีนะจ๊ะ
Music Arms.